สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoVibe แหล่งรวมความรู้และรีวิวรถยนต์ใหม่ๆที่จะพาคุณไปสัมผัสทุกนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ ฝากกดติดตามกดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ crossover สายลุยที่ได้รับความนิยมสูงสุดจาก Subaru กับโฉมใหม่ล่าสุดของปี 2026 นั่นก็คือ Subaru XV 2026 ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่อัปเกรดและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นกว่าเดิม Subaru XV 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่เหมาะกับการขับทั้งในเมืองและออกนอกเมืองได้อย่างสบาย ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่แบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยขอบโครเมียมเงางามเสริมความดุดันด้วยไฟหน้า LED ทรง C-shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru พร้อมไฟ DRL แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัยมากขึ้น ตัวถังได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดและดูพลิ้วไหวมากขึ้น เพิ่มมิติให้กับตัวรถในทุกมุมมอง ล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่สีดำเงาให้ความรู้สึกพรีเมียมและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ด้านหลังของรถมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ขยายออกด้านข้างดูกว้าง และทันสมัยเสริมด้วยกันชนหลังสีดำด้านที่ผสมผสานความดิบกับความหรูได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Subaru XV 2026 เรียกได้ว่าพัฒนาไปอีกระดับหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 11.6 นิ้วถูกติดตั้งไว้บริเวณคอนโซลกลาง พร้อมรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายควบคุมได้ง่ายผ่านระบบสัมผัสหรือสั่งการด้วยเสียง พวงมาลัยแบบใหม่ทรง D-shape หุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันอย่างครบครัน เบาะนั่งภายในรถได้รับการออกแบบให้รองรับกับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยวัสดุหุ้มเบาะมีให้เลือกทั้งแบบหนังแท้และผ้าพรีเมียม พร้อมลายตัดเย็บแบบใหม่ที่ดูหรูหราและทันสมัย เบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Subaru XV 2026 คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Symmetrical All Wheel Drive ที่เป็นจุดแข็งของ Subaru มาโดยตลอดช่วยให้การเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ในสภาพถนนลื่น หรือในช่วงฝนตกหนักระบบนี้ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรบ็อกเซอร์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 156 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต่ำ จับคู่กับเกียร์ Lineartronic CVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ในรุ่นนี้ยังมีการเพิ่มระบบ Mild Hybrid หรือที่ Subaru เรียกว่า eBoxer โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กช่วยเสริมแรงในช่วงออกตัวหรือเร่งแซง ช่วยให้การขับขี่เงียบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในสภาพการจราจรในเมือง ด้านความปลอดภัย Subaru XV 2026 จัดเต็มด้วยระบบ EyeSight รุ่นล่าสุดที่รวมฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้มากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย และระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเริ่มเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ช่วงล่างของ Subaru XV ยังคงเน้นความนุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือออกทางไกล การซับแรงกระแทกจากพื้นถนนทำได้ดี และยังสามารถลุยเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ด้วยระยะความสูงใต้ท้องรถที่สูงถึง 220 มิลลิเมตรทำให้สามารถลุยน้ำหรือทางออฟโรดเบาๆได้โดยไม่ต้องกังวล Subaru XV 2026 จึงเหมาะสำหรับคนที่มองหารถ SUV ขนาดกลางที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวในวันหยุด มาพร้อมสมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นนักขับมือใหม่หรือผู้ที่หลงใหลในการเดินทาง รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ถ้าคุณชอบสไตล์การออกแบบที่เรียบแต่ดูดี ความรู้สึกในการขับที่มั่นคงและความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ Subaru XV 2026 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม สำหรับวันนี้ AutoVibe ขอลาไปก่อนหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ